ໃຫ້ມັນຂຶ້ນກິນຕຽງຫັ້ນແຫຼະ. ເອີ ໄປບາດນີ້ໄປ ດຽວມັນໄປນຳເຮົາ. ໃສ່ບໍ່ໝວກລູກ? ຫຶ? ບໍ່ໃສ່ບໍ່? ໄປ ໄປ ໄປ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ້ປ້າລຸງ. ເປີດຄລິບເປີດພາບມາ ຕີໜຶ່ງໄປຮຽນແລ້ວ ຕີໜຶ່ງຄົນເກັ່ງ. ຫຶ? ບັກອັນນີ້ຈະຫາຍແລ້ວບໍ່ບັກອັນນີ້? ໄປ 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 ໄປ.
ມີແຕ່ມາສາມທາງກໍໄວ້ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ນະ.
ໄປ ເອື້ອຍໄປນຳມື້ນີ້ ເອື້ອຍໄປສົ່ງນ້ອງມື້ແລກ ເອື້ອຍຢຸດພໍກັນ.
ຖ່າຍແລ້ວນີ້.
ໄປພໍ້ກັນໂຮງຮຽນເດ້. ຖ່າຍ ຖ່າຍ ທາງ ເດີ ເດີ.
ທາງໃຫຍ່
ບໍ່ ຍ່າງເອື້ອຍເຂົາ
ເພິ່ນແປງທາງ.
ໄຄແນ່ ແຕ່ກ່ອນນະ ໂອ້ຍ ໄປ ໄປ ໄປຮຽນແຫຼະ ໄປ.
ບັກເຕີ ທີ່ເອົາເປັນບັກເຕີ.
พ่อเสือเป็นนัก
หายังน่ะ หายังเหรอ หายังเหรอ
เอาถุงขายาว
คือบุมานั่งหลังพี่
นั่งหลังเอื้อยบ่ ไปแล้ว ใส่ถุงขายาวก่อน
แม่เจ้ายืดตรงกลาง
ท่านได้ไปฮอดใส่อยู่ ลงมากันละ อ่ะ ปลดออกก่อน เกิบนะ ปลดเกิบออกก่อน
แม่ว่า ส่งอันหนึ่ง
ส่งอันใดอันหนึ่ง
มีอันเดียว มาแลงเจ้าก็ใส่อีกเลย
<laughs>
มาแลงใส่แม่มาให้ใหม่ บ่หนาวปานใด แม่มาฮับ แต่แม่มา
มื้อนี้ก็ขี่ไวซับ
<laughs> ส่งนักเรียนเพิ่นมันน้อยเด้ ไปฮอดไสซะเนาะ ใส่บ่หมวกกันน็อก กินน้ำก่อนกิน
อยากกินน้ำเลยยังบ่ไปฮอดไส
เอาใส่ ใส่ เติมพลัง น้ำมันรถเบิด ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน เออ ลุกขึ้นก่อน นั่งมาชั่นมาชั่น เอาเจ้า เป็นหวัดเด้ กินได้หลาย โอเคหรือเปล่า
สบายดีป้าลุงเลย
สบายดีป้าลุงดู
สบายดีป้าลุงไหม
แล้วรถน้ำมันสิมาได้ไหม เบิ่งรถเด้ ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน
รถเทยางมาจัก
แม่
ไปไป
สีมาคนเท่าไหร่
ยังบ่ไล่ไปโรงเรียนอยู่
ยังบ่ได้ไปฮอดไสป้าลุงเอ้ย
สีมา
พ่อกัน ลมเขาก็ไล่ โอ้ย ไปยักแอปเรียนจ้ะ
สิฮอดแล้วบ่โรงเรียนเจ้าน่ะ
แม่นบ่ บ่ เอ๊ะ มีวัน โอ้ห่านขนมมีสองอันเลย สองอัน โอเคโอเค Good morning เออซื้อขนมก่อนครับ ไปซื้อขนมก่อนไป ไปซื้อขนมก่อน ไปซื้อไปเอาออกบ่เสียแขนยาว บ่หนาวอ่ะเจ้า
หนาวเรา
หนาวนะเออเดี๋ยวแม่พาไปซื้อ
So cold.
ส่งขยาวเอาออกบ่
So cold.
เอาออกเบิดนี่
จักเพิ่งประเด็นมันที่เศร้าหนาวต้องใส่เบิดที่สองเนาะ
แม่น
เบิดที่สองธันวา
เบิดได้ที่ส่งอ่ะ
เอาเวนที่เศร้ามังกรบอกผิด
โดย ไปลูกไปซื้อขนมก่อนอ๋อห้านขนมก็มีสองห้านคุณบอก หนาวอ่ะ ปากจะเละ เรื่องแขนขากระเตกเบิดยึดละลิ้นขี้ตุ่ม แม่ผับสูงอันนี้ใส่ใหายเด้อแบบก็หนาวให้สคู่ใส่ใหายเด้อ เออบ่ใช่ก็บ่ใช่ ไปเอาขนมไป พาอีแคทไปดู ถามเพิ่นเด้อ เพิ่นเอาอยู่บ่ผู้ใหญ่สำไอแคท มีบ่เอื้อยใหญ่สำไอแคท ในโรงเรียนเจ้านะบ่มี เพิ่นบ่เอาซ้ำ เอาแต่เด็กน้อย เอาไปซื้อขนมก่อน มาไอ้แคทมา บ่เอาไอ้หวานเด้อ หวานเด้อเด้อ ไปหาเรื่องก่อน หาเรื่องก่อน หนาวใส่เสียที่หนาว ยากเนี่ยมา
นะ
หยุดหึงเลยงอแงนี่
แม่นอยู่ไผกับเด็กน้อยก็มาอย่างยากได้มื้อนี้ค่ะ
เอ๊ะ ได้ลูกสาลาย
มาผู้ใดก็หันมาบัดนี้นะ
หรือว่าแม่น
หยุดโดนก็บ่อยากมาแหละ
สาลายแบบไหน สาลายแบบแม่นก็มีนี่นะนี่นะฮะ นี่ เอาสีน้ำบ่ ลายยังสา โอ้สลายก็มีหลายแบบแท้ นี่สีน้ำ จับเอาลูก เอาจะอัน เอาบ่สีเขียว อยากยากเนี่ยปลาลุงเลยมามือ สองอันบ่ โอเคเอาอีกบ่ตัวนี้ ไปเอายังอีกมัน เอาอันไหนอีก ใช้ตัวใดอีกเนาะ อันหวานบ่เอา จับเอา ให้เอาใจก่อนมื้อนี้ เอาใจก่อนบ่ให้ก็ดีแล้วนี่ สิให้ได้นี่
ติดโทรศัพท์และติด
เอาอันไหนอีกลูก พอหรือบ่เอาบ่ เอาบ่ขนมตัวนี้ได้สิลูก เฮ้ย เอาบ่ เอาตัวไหน เออ ไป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  พอบัดนี้ โอ้ ได้หลายดิบัดนี้ หนาวเนาะ เพิ่นใช้ต้น 30 บ่
30 พัน
เดี๋ยวนะ ห้านนั่นก็เปิดใหม่ดิ
แม่ ห้านเอื้อยอะไร ห้านเดียวกันนั่นแหละ ก็เลยว่าเพิ่นขายเครื่องหลิ้น ขายเครื่องหลิ้น ขายขนมก็มี
เออ
ห้านเดียวกันหั้นแหล้ว เพราะว่าของงานที่เพิ่นกัน
ไป เดี๋ยวแม่มาหับเอามาแลง
ขายเครื่องหลิ้นเอง
แม่มาหับเอาเด้อ ไข่เดี๋ยวไปดู ไข่นะ บ่ให้ลูก บ่ให้ เดี๋ยวมาเห็นเลย แพงแพงแพง คนเก่งเด้ เบิ่งเอาขนมไปให้เด้อ เดี๋ยวคำกล้าขายกล้าโบกโบกสาคูเด้อ สาคูโทรหาแม่ เดี๋ยวแม่โบกสาคูให้จ้ะ เดี๋ยวตอนเที่ยงแม่มาฮับเด้อ โอเค ฮะ เออ เดี๋ยวแม่บอกสาคูให้ โอ้ ลูกข่อยไข้ เออ แม่บอกสาคูให้เด้อ
อยากกลับบ้านแม่
เออ เดี๋ยวแม่มารับเอา แม่พาเอื้อยแคทไปซื้อขนมก่อน เดี๋ยวแม่มารับเอา บักหล่าไปเคารพธงชาตินำหมู่ก่อนเด้อ โอเค เดี๋ยวแม่บอกสาคูให้ นี่นะแม่บอกอันกับแม่ครูวันให้ก็ได้เด้อ เอามาเอาขนมใส่ละ เอาทิชชู่ เออ เป็นไข้ เป็นไข้ โอเค เดี๋ยวแม่บอกสาคู เดี๋ยวแม่บอกสาคูให้เด้อ แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงเด้อ ไม่หายใจหลายลูก แม่บอกสักครู่ให้เด้อ เดี๋ยวสักครู่เพิ่นโทรบอกแม่ เราบอกพ่อเขาก็ได้พ่อพยายามรถ พ่อพยายามรถใกล้ๆอยู่นี่เดี๋ยวพ่อเขามาเอา อยู่วังบุญนี่เด้อ เดี๋ยวพ่อมาเอาครับแม่บอกมาก็เด้อ แม่อยากงัวก็เดี๋ยวให้พ่อมารับโอเค เดี๋ยว ไป โดย
Get the bag get the bag.
ช่วยเวียกได้หลาย เวียก
Hello, good morning. สบายดีลูก Good morning. Oh, you want to buy cookie? เจ้าคุณสบายดีลูก Good morning. How are you?
แม่ไม่ได้เอามา
Careful.
ไข่เลยเสือผู้เอ้ย เป็นไข่เลย เป็นไข่แล้วมาหอดโรงเรียน
ไข่บ่ โอ้อย่าเด้มีบ่ลูกมามามาตกมาจบจบโอ
บ่จ้ะ อ่ะสบายดีลูก้
ย
บ๊ายบาย
Yeah, wave your hand, say goodbye.
ไปเด้อไป
See you น้องนะ see you น้องนะ I see you later.
ไปไป ยากแน่มาเมื่อไหร่สบายดีเด้อ หยุดหลายเลยเด้หยุด10 กว่ามื้อ
เอาเสื้อกันหนาวให้ลูกในที่เย็นแหละ
อยู่ในถุงมีอยู่จ้ะครู
Good morning.
ไปแค่
สบายดี มามาส่งหัว
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนมัน
ค่ะ
ไปไข่เพิ่นว่าคิงหุ่มๆแต่คิงเพิ่นก็หุ่มนั่นแหละ แต่บ่ได้เอายามาดอกบอกสฟูเพิ่นเลยถ้าเป็นแนวใดเดี๋ยวเพิ่นโทรหาเฮา ไป นี่ของเทียนไว้ไข่แคทไปก่อน แคทสิไปยัง
ไปใช้
สิไปใส่น้ำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน ไปตลาดได้ไปพาไปเลาะตลาดไป มึง ได้เท่าไหร่ปะลุง โอ้ จะตอกไว้ก่อนเด็ก
ยังบ่ฮอดไสอยู่ ลงได้ลงเลย
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนเสื้อ
กับเข่งเบรก เปลี่ยนสายนี่นั่นมา สายไม้มัน
เบิ่งไงเซ็ก
เอาไว้บ่
ได้เอาไว้
แล้วก็เติมลมไปให้ได้ ไปมันนี่แค่ ไป เลาะตลาด ถ่ารถ เดี๋ยวจะออกมาเอา ไปยัง ไปซื้อหยัง สบายดีบ่ปะลุง
สบายดีนะ
ไปซื้อหยัง
บ่ฮู้
บ่ได้ซื้อหลายอะ ซื้อน้อยๆ เนาะ ตลาดใหญ่ครับ ไปยัง ไปเบิ่งทางอันกับข้าวสด เผื่อมันมีของบ้านเฮามาขายมันจั่งถูกแน่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังปะลุงเอ้ย พาเอื้อยมาส่งน้อง น้องก็ไห้คือเว้าแหละ เพิ่นหยุดหลายมื้อแหละ ทิตย์ปลาย ตั้งแต่วันที่ 12 เพิ่นหยุด รถได้ค่ะ เพิ่นได้หยุดแล้วบ่อยากมา โดยค่ะ <laughs> บ่อยค่ะ เข้ามาในตลาด บ่ได้เลาะแบบนี้ก็หึงเลยนี่ เรื่องเพิ่นก็ โดย บ่ เพิ่นถามบ่ได้แค่เด้ ใจดีได้ ได้หยังบ่ มาพาเอ้ยมาเลาะเบิ่งซี้แหละ ซื้อขนมแล้วก็เมือ สามรถเฮาเฮ็ดแล้ว เสื้อผ้ามีแต่งามๆ กินข้าวบ่ ซื้อมากินเฮือนเฮาเนาะ <laughs> ซื้อมากินอยู่นาเฮา เอาพี่ก็ได้ มาโซนอาหารสด หรือว่าของบ้านเฮาพี้แหละ มันยังถูกแน่ปะลุงเอ้ย ซื้อสบู่บัดนี้ อันนี้มันคือหยัง
อันเป็น
บ่ ไปได้เนาะ
15พอดี150,000เลย เอาบ่ให้ทั้งของตะพิวตัวเลยจ้ะ
ถ้าผิวยังบ่เบิดจ้ะไอ้แค่เอาหยังอีกบ่
เดี๋ยวไอ้นั่นจะสั่งข้าวหัว
อาจ่ายเพิ่น <laughs> ค่ะกำลังจัดห้าน
จัดน้ำคายน้ำ
มีครบเลย โดยจ้ะไป ไปทาง ซื้อสบู่ให้เอื้อยเพิ่น พูดเอื้อยไปเบิ่งทั้งพุ่นทั้งของบ้านเฮา ของบ้านเฮามาขาย เพิ่นปิดหลายเนาะเพิ่นก็ขายงานบุญนี่ ขายงานบุญที่เช้าเด้อ แม่น มา เบิ่งทางผักหญ้าแถวบ้านเฮาสิ
เก็บเงินแล้วออกเลย
ผักหลายหลาย
เรามีเก่าเพียง
เลาะนี่ ว้า คนขายหลายเนาะมันปกติมาเนี่ยเบิดนี่ ผักหลาย ผักหลายอีหลี ปลาป้า เลาะเบิ่งซื่อดอกปลา ผักเนี่ยเนาะ ผักสลัด บ่ แค่สิเอาหยัง ของบ้านเฮา เต็ง ไป ไปซะ จักสิเอาซั่น หาเบิ่งหมากกะแต๊บบ่มีเนาะ
ปิดใหม่ๆ แล้วมันอยู่ในต้น มันในหมากในต้นมันก็เป็นสีแบบนี้
ไป ไป ปะลุง ในคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิป ปิดคลิปก่อน ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ FC ทุกคนเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ ขอตัวปิดแล้วจ้ะ สบายดีเด้อ สวัสดีเด้อ ปะลุงเด้อ